มอส นายประดิพัทธ์ ตละสอน ตำแหน่งหัวหน้า พา นางสาวนภวรรณ ทรัพย์ขำ ตำแหน่งรองหัวหน้า นุ่น นางสาวกุลธิดา นครเนียม ตำแหน่งเลขานุการ แหม่ม นางสาวนริศรา ฟุ้งสุข ตำแหน่งเหรัญญิก และอาย นางสาวนันทิตา สังทอง ตำแหน่งกรรมาธิการ
หลับตาสิ นั่นแหละอนาคตของคุณ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพวกเรากลุ่ม
หลับตาสิ นั่นแหละอนาคตของคุณ
วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องมัทนะพาธา ฉบับพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นแผนผังตัวละครเรื่องมัทนะพาธา ที่จัดทำโดยกลุ่มหลับตาสิ นั่นแหละอนาคตของคุณ เรามาดูความสัมพันธ์ของตัวละครไปพร้อมๆ กันได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากตัวละครที่ชื่อว่าชัยเสน เป็นกษัตริย์ที่ปกครองเมืองหัสตินาปุระ ได้อภิเษกสมรสกับนางจันที ซึ่งนางจันทีมีพระบิดาเป็นกษัตริย์เมืองมคธ หรือท้าวมคธนั่นเอง โดยชัยเสนมีทหารสองนาย คือนายสุภางค์เป็นทหารเอก และนันทิวัฒนะเป็นทหารอีกนาย ส่วนจันทีก็มีข้ารับใช้ คืออาราลี และพราหมณ์วิทูล ซึ่งเป็นหมอเสน่ห์ ตัวละครต่อมาคือสุเทษ เป็นเทพบุตรที่อยู่บนสวรรค์ มีจิตตเสนซึ่งเป็นเสนาอำมาตย์ และมีจิตรถเป็นคนขับรถของสุเทษ จิตรถเป็นผู้ที่เรียกให้มายาวินมาเป็นวิทยาธร ในครั้งที่สุเทษหลงรักมัทนา จึงได้ให้มายาวินเรียกตัวมา แต่เมื่อนางมัทนาไม่รับรัก สุเทษก็สาปมัทนาลงเป็นดอกกุหลาบกลางป่าหิมวันต์ แล้วในกลางป่านั้นก็มีพระฤาษีนามว่ากาลทันศิลป์ ผู้ที่มีลูกศิษย์ชื่อสุน นาค และโสมทัต หลังจากที่กาลทันศิลได้พบกับนางมัทนา ก็ได้รับเลี้ยงดูนางเหมือนกับลูกสาวคนหนึ่ง เมื่อนางมัทนาได้พบรักกับชัยเสน ทั้งคู่ก็อภิเษกสมรสกัน จากนั้นก็ได้พานางมัทนากลับไปที่เมืองหัสตินาปุระ ในฐานะพระมเหสีคนที่สอง แล้วนางมัทนาก็ได้นางปริยามวทาเป็นข้ารับใช้ในเมืองนั้นค่ะ หลังจากที่ได้ทราบความสัมพันธ์ของตัวละครคร่าวๆดังที่กล่าวมาแล้ว เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไร ขอเชิญรับชมแอนิเมชันเรื่องมัทนะพาธาได้เลยค่ะ
หมายเรียกพกากุบชกะสี อรุณแสง ปานแก้มชะแลมแดง ดารุณีในยามอาย ดอกใหญ่และเกสร สุวคนทมากมาย อยู่ทนบ่วางวาย มาธุรสขจรไกล
เรื่องราวเริ่มต้นที่สุเทพ เทพบุตรที่อยู่บนสวรรค์ ผู้เป็นทุกข์ด้วยอาการหลงรักมัทนา แต่มัทนาไม่รักตอบ จึงได้ให้มายาวินใช้เวทมนต์เรียกนางมัทนามาหา เมื่อมาแล้วนางก็เหม่อลอยไม่ได้สติ เพราะตกอยู่ในฤทธิ์ของมนตรา สุเทพจึงได้ให้มายาวินคลายเวทมนต์ แต่เมื่อนางได้สติแล้ว มัทนาก็ปฏิเสธสุเทพอีกเช่นเคย สุเทพรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก จึงสาปให้มัทนาลงไปเกิดเป็นดอกปุกชกะในโลกมนุษย์ ตามที่มัทนาประสงค์ โดยทุกๆ1 เดือน ดอกไม้นั้นจะกลายเป็นหญิงสาวเฉพาะวันเพ็ญของแต่ละเดือนเท่านั้น แต่ถ้ามัทนามีความรัก มัทนาจะกลายเป็นคนตลอดไป แต่เมื่อใดที่มัทนาได้รับความทุกข์ทรมานจากความรักจนมิอาจทนอยู่ได้ เมื่อนั้นให้นางอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากสุเทพ สุเทพจึงจะยกโทษให้แก่นาง หลังจากนั้นนะคะ มัทนาก็จุติมาเป็นกุหลาบอยู่กลางป่าหิมวันต์ มีพระฤาษีตนหนึ่ง นามว่าการทันศิลผู้รู้ความเป็นมาของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น จึงอธิบายให้ลูกศิษย์ฟัง และกล่าวเชิญมัทนาไปปลูกไว้ในอาสมของตน โดยให้คำมั่นสัญญาว่าจะเลี้ยงดูประดุจธิดา ขณะนั้นชัยเสนกษัตริย์แห่งกรุงหัสตินาปุระได้นำทหารออกล่าสัตว์จนหลงอยู่ในป่า สุพางนายทหารคนสนิททูลว่าเหล่าพรานอาสาจะค้นหาอาสมของฤาษีเพื่อขอที่ประทับแก่ชัยเสน ส่วนพระฤาษีนั้นก็เกิดสังหรณ์ใจขึ้นมา จึงได้ตรวจดูฤกษ์ยาม และรู้ว่าจะมีเรื่องดีและเรื่องร้ายเกิดขึ้นแก่มัทนา จึงรู้สึกเศร้าเสียใจที่นางอาจต้องจากไป และได้แต่ภาวนาขอความคุ้มครองแก่มัทนาจากมหาเทพ เมื่อมัทนาเข้ามาปรนนิบัติ พระฤาษีจึงกล่าวเป็นความในว่า ในไม่ช้ามัทนาคงจะมีคู่ครองและต้องจากบิดาไป เมื่อสุภางมากราบนมัสการและแจ้งข่าวว่าชัยเสนจะเสด็จมาคารวะยังอาสม พระฤาษีจึงได้ให้มัทนาเตรียมอาหารไว้ต้อนรับ สุภางเห็นมัทนาก็ถามโสมทัตหัวหน้าศิษย์ของพระฤาษีว่านางเป็นใคร และกล่าวชมความงามของนางมัทนา และสุภางยังได้กล่าวแสดงความหวั่นใจว่าชัยเสนคงจะพอพระทัยมัทนา เพราะหากมัทนาได้เป็นพระมเหสีของชัยเสนจริงๆ คงจะเกิดการเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างแน่นอน ขณะนั้นชัยเสนเสด็จมายังอาสมพอดี ได้นมัสการพระฤาษี และพอได้เห็นนางมัทนาก็ถึงกับตะลึงในความงามของนาง และอยากรู้ว่านางเป็นใคร พร้อมกับแสดงความปรารถนาตรงตามที่สุภางได้คาดเอาไว้ พระฤาษีได้นำเสด็จพาชัยเสนเข้าไปในอาสม ส่วนสุภางนั้นรำพึงอยู่ตามลำพัง ได้แต่นึกสงสารนางมัทนา เพราะมัทนาจะต้องหนักใจเป็นแน่ หากต้องแต่งงานกับชัยเสน
ในขณะที่ชัยเสนกำลังรำพึงรำพันถึงความรักที่มีต่อมัทนา อยู่ที่หน้าอาสมของพระฤาษีในเวลากลางคืน แต่แล้วก็รับรู้ได้ว่ามีคนกำลังมา จึงเข้าไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ เห็นมัทนาเดินออกมาพิงระเบียงชมจันทร์อยู่ และปรากฏว่ามัทนาเองก็รำพันถึงความรักที่มีต่อชัยเสนเช่นกัน ชัยเสนได้แอบฟังถ้อยคำของมัทนา แล้วจึงออกมาจากที่ซ่อนเพื่อพูดถึงเรื่องความรักที่มีต่อกัน แล้วทั้งสองก็สาบานรักต่อกัน ก่อนจะกลับเข้าอาสมในตอนรุ่งสาง ในเวลาต่อมาบริวารของพระฤาษีออกมากวาดลานหน้าอาสม โดยมีบริวารสองคน ชื่อสุนและนาคพบว่ากุหลาบหายไป จึงพากันไปพบสุภาง สุภางจึงสันนิษฐานได้ว่าเพราะมัทนากำลังมีความรัก นางจึงไม่ต้องกลับไปเป็นดอกกุหลาบอีก ต่อมาพระฤาษีจึงได้ทำพิธีอภิเษกให้แก่ชัยเสนและมัทนา โดยจัดพิธีเสริมสิริมงคล แก่คู่สมรสอย่างยิ่งใหญ่ และทั้งคู่ก็ประกาศว่าจะรักกันตลอดไป
เมื่อชัยเสนเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับนางมัทนาเสร็จ จึงเสด็จกลับวังมาพร้อมกับนางมัทนา จันทีซึ่งเป็นพระมเหสีของชัยเสนก็เกิดความแปลกใจว่าทำไมชัยเสนกลับพระราชวังหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่ได้กลับไปยังพระตำหนัก กลับยังทรงประทับอยู่แต่ในอุทยาน จันทีจึงให้อารารีผู้เป็นนางกำนัลของตนไปสืบเรื่องราวที่อุทยาน แต่เมื่อสุภางเห็นอารารีก็ไล่อารารีกลับไป ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวที่อุทยานนี้อีก เพราะกลัวว่าเมื่อจันทีรู้เรื่องระหว่างชัยเสนกับมัทนาแล้ว จันทีจะเกิดความหึงหวงและอาจจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตได้ แต่ต่อมานางจันทีก็รู้เรื่องของนางมัทนาจึงเกิดความหึงหวงและรู้สึกโกรธมาก นางจึงไปหาชัยเสนกับนางมัทนาที่อุทยาน และได้พูดจาดูหมิ่นนางมัทนา จนทำให้ชัยเสนรู้สึกโกรธชัยเสนจึงดุด่าจันทีว่าเป็นมเหสีผู้ริษยา นางจันทีแค้นใจจึงให้คนไปทูลฟ้องพระบิดา ผู้เป็นเจ้าเมืองมคธให้ยกทัพมาทำศึกกับชัยเสน จากนั้นก็วางแผนกับอารารีและวิทูลพาหมอเสน่ห์ทำอุบายกลั่นแกล้งนางมัทนา โดยส่งหนังสือไปทูลชัยเสนที่กำลังทำศึกกับเจ้าเมืองมคธว่านางมัทนากำลังป่วย เมื่อชัยเสนทราบข่าวจึงรีบเสด็จกลับมาเยี่ยมนางมัทนา จนได้พบหมอเสน่ห์ที่กำลังทำพิธีอยู่ใกล้ๆต้นกุหลาบวิทูลกับเกษินีข้าหลวงของนางจันทีจึงทูลใส่ความว่านางมัทนาให้ทำเสน่ห์เพื่อให้ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับสุภางชัยเสนหลงเชื่อคำของนางจันที ทำให้ชัยเสนโกรธมาก จึงรับสั่งให้สุภางประหารนางมัทนา แต่สุภางไม่ยอมชัยเสนจึงสั่งประหารทั้งคู่ เมื่อนางจันทีเห็นดังนั้นจึงรีบหาโอกาสทูลว่า ตนจะอาสาออกไปห้ามศึกพระบิดา ซึ่งคงเข้าใจผิดว่านางกับชัยเสนนั้นบาดหมางกัน แต่ชัยเสนตรัสว่าทรงรู้ทันอุบายของนางจันทีที่คิดก่อศึกแล้วจะห้ามศึกเอง พระองค์จะขอออกทำศึกอีกครา แล้วตัดหัวกษัตริย์ประคตพ่อตาของตนเอามาให้นางจันทีพระชายาผู้คิดไม่ซื่อต่อสวามีตนเอง
หลังจากนั้นพราหมณ์วิทูลจึงได้เข้าเฝ้าชัยเสนและสารภาพผิดว่าตนเป็นหมอเสน่ห์ที่ทำอุบายกลั่นแกล้งร่วมกับจันที พอชัยเสนรู้ว่ามัทนาและสุภางไม่มีความผิดก็รู้สึกเสียใจมากที่ตนเองนั้นโง่เขลายิ่งนัก นนทีวัฒนะอำมาตย์เอกจึงทูลความจริงว่าได้ปล่อยมัทนาไป และโสมทัตได้พานางกลับไปอยู่ในป่าหิมวัน ส่วนสุภางก็เป็นอิสระเช่นกัน และได้ออกไปต่อสู้กับข้าศึกจนตายอย่างทหารกล้า ชัยเสนสรรเสริญสุภางและสั่งให้นนทิวัฒนะเตรียมขบวนไปรับนางมัทนา ส่วนมัทนาเกิดความทุกข์ทรมานใจจากความรัก จึงได้ทูลขอให้สุเทพรับนางกลับไปสวรรค์ สุเทพขอให้นางรับรักตนก่อน แต่มัทนาก็ยังปฏิเสธอีกเช่นเคย สุเทพรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก จึงสาปให้มัทนาเป็นดอกกุหลาบตลอดไป ชัยเสนจึงเกิดความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ตนมาหานางมัทนาไม่ทัน ชัยเสนจึงได้แต่นำต้นกุหลาบกลับไปปลูกประดับและดูแลเป็นอย่างดี ที่เมืองฮันสตีนาปุระ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวความรักอันแสนเจ็บปวดของเรื่องมัทนะพาธา ที่ทุกคนล้วนเจ็บปวดจากความรักทั้งสิ้น ซึ่งนอกจากจะได้รับความเพลิดเพลินจากเนื้อเรื่องแล้ว ยังได้ข้อคิดที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ
ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ